โตโยต้ายาริสปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ไปจัดที่อื่นมาแล้วไม่ผ่านติดแท็กสี่ห้ารอบ แต่ลูกค้ามีประวัติผ่อน สอง เดือนขึ้นไปตัวเนี้ยครับ ของเราสามารถทำจบรับรถที่นี่ได้เลย มาครับ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ เจ็ดแปดเก้า มังกรคาร์เซ็นเตอร์ ตั้งอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่ของทางเต็นท์เราเลย จะเป็น Toyota ยาริส ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ จะมี กุญแจให้ สอง พวงนะครับ ตัวเนี้ยถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่เดือนละ หกพัน กว่าบาท จัดได้ทุกอาชีพนะครับผม ยังไงเรามาดูด้านในกันครับ รุ่นนี้คันนี้จะเป็นตัวสีบรอนซ์เทานะครับ คนที่ขายต่อเรามาเนี่ยสภาพนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น push start กดตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็นอีโคคาร์ พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังเรียบร้อย เป็น multifunction นะครับ ไมล์อยู่แค่วิ่งแค่แสนสองแค่นั้นเองครับ ถือว่าใช้งานน้อยมาก มาดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังตัวนี้กว้างขวางครับ จะเป็นเบาะผ้าสีดำ ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้ครับ สำหรับลูกค้าที่มีของหรือว่าอะไรเงี้ย เยอะสามารถพับได้เลย รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว G ตัวท็อปนะครับ จะเป็นตัว ห้า ประตูแฮชแบ็กครับ ดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังกว้างขวางครับ สามารถเก็บของได้ คันนี้จะเป็นตัวแม็กนะฮะยังเป็นในส่วนของมาจากโรงงานอยู่ แต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะเปลี่ยนแม็กจัดทรงอะไรเงี้ยครับ สามารถสกิดมาได้ ระบบไฟหน้าก็จะเป็น multi reflector นะครับ ตัวนี้จะมีแค่รุ่นท็อปอย่างเดียว คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทครับ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถทักแชทมาที่เพจ หรือว่าติดต่อเบอร์โทรมาได้นะครับ ลูกค้าที่ว่าทำอาชีพอะไรตัวนี้สามารถมาปรึกษากันก่อนได้ครับ หรือว่าไปจัดที่อื่นมาแล้วไม่ผ่านติดแท็กสี่ห้ารอบ แต่ลูกค้ามีประวัติผ่อน สอง เดือนขึ้นไปตัวนี้ครับ ของเราสามารถทำจบรับรถที่นี่ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ